สวัสดี คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละทั้งสองทีมทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้นะครับ รายชื่อนักเตะครับในวันนี้กับวันแข่งจริงอาจจะไม่ตรงยังไงขออภัยด้วยนะครับผม คู่นี้ครับรับประกันความมันนะครับเดือดแน่นอนนะครับคู่นี้แมนยูเอเวอร์ตันนะฮะ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งแมนยูครับมีเดเกอาร์นะฮะวานบิซาก้าไบยี่แม็กควายลุกชอนะฮะ ป็อกบาเฟสครับแนวรุกมีมาซิยาวบูโน่เฟอร์นันด์แรดฟอร์ดแล้วก็คาวานี่ครับเป็นหน้าเป้านะฮะ แมนยูครับวันนี้มาระบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนด้านของทีมเยือนเอเวอร์ตันนะวันนี้มาระบบ 4-3-3 ครับมีพิกฟอร์ดนะฮะ โคมันมีน่าครับไมเคิลคีนครับกอดเฟรย์นะกองกลางมีดูคุเล่อารันซิกุซันนะฮะ ในลูกมีฮาเมสลูเกสคาเวอร์สเลวินแล้วก็ริชาริสันนะฮะ เอาครับ เริ่มเกมการแข่งขันนะครับเป็นทางฝั่งแมนยูครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านแมนยูครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาของเพื่อนนะฮะส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันครับวันนี้มาชุดเสื้อสีน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายฮะ ตอนนี้ครับเป็นบอลของแมนยูครับทำเกมขึ้นมา ป็อกบาครับ เฟรดโยนมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนะฮะ แรดฟอร์ดเลี้ยงจี้เข้ามา ย้อนขึ้นมาลูกชอครับปาดเข้าในที่เขานี่ฮะ ชอ โอ้โหลูกนี้ครับแม่ทำบอลออกข้ามมาเองครับลูกทุ่มของเอเวอร์ตันนะฮะ โคมันครับวางยาวลูกนี้มาว่าติดมนแคนแก่นคูณนะฮะ ป็อกบาได้บอลครับให้มาที่บูโน่ เฟอร์นันด์ส มาด้านซ้ายครับที่ทางด้านของแรดฟอร์ด ฝากการที่เฟร็ด บูโน่ เฟอร์นันด์สเกมต่อมาที่มาทาดอร์ ไหลมาพอป็อกบาแม่ตรงนี้ครับนิดเดียวฮะเปิดลูกนี้โอ้โหพิกฟอร์ดดักได้แต่ว่าซ้ำลูกนี้ยังติดทางด้านของมีน่านะฮะ จังหวะทักทายแรกของเจ้าบ้านนะฮะแมนยูเล่นสั้นนะลูกเตะมุมเฟร็ด บูโน่ เฟอร์นันด์สมาที่ด้านของคาวานี่ครับ แรดฟอร์ดมาที่พอป็อกบาเข้าซ้ายแล้วไหลมา เรียบร้อยครับคาวานี่ แม่ท่าดีใจนี่เหลือร้ายนะฮะ โชว์ความฟิตนะท่าดีใจ นี่ครับ หาช่องจนได้คาวานี่ก็ซัดเสาแรกเรียบร้อยครับ1-0เจ้าบ้านขึ้นนำนะฮะตอนนี้ ในนาทีที่12นะฮะ เอเวอร์ตันครับเริ่มเกมขึ้นมา ซิกุซันครับให้มาที่อารัน อารันมาด้านซ้ายที่ริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสันไปไม่ได้ครับต้องย้อนครับเข้ากลางที่ซิกุซัน ซิกุซันมาด้านขวาเอาครับด้านขวาเติมนะโคมัน โคมัน คืนมาเอาครับวันนี้ดูคูเล่ยังไงครับจะเปิดยังได้นะดูคูเล่แม่แต่ว่าเฟสนะฮะ ถือว่ากดดันได้ดีครับทางด้านของเอเวอร์ตันทำบอลออกไปเองนะฮะ เนี่ยจังหวะขึ้นนำของแมนยูนะฮะ เดกีอาครับ เปิดยาวขึ้นมา เอเวอร์ตันเก็บบอลได้ครับ ฮาเมสโรดริเกซ โคมัน อารัน อารันจิ้มต่อที่ซิกุซันนะ ซิกุซันดวลกับอิลิกไบยี่ ไบยี่ยังเก่านะแม่ วานบีซาก้าครับ ให้มาที่อิลิกไบยี่ครับจ่ายแทงมาที่ทางด้านของบูโน่ เฟอร์นันด์ส บูโน่มาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดฮะ แรดฟอร์ดตั้งใหม่ที่ด้านของแม็กควายครับ บูโน่ เฟอร์นันด์มาด้านขวาที่ทางด้านของมาซิยาว มาซิยาว กลางเติมนะบูโน่ เฟอร์นันด์ส ล็อกมาได้หนึ่งคนจะตบเข้าในแม่ติดไมเคิลคีนยังได้ครับแมนยู พอป็อกบา จิ้มต่อมาคาวานี่ใช้ตัวบังฮะมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจะพิงตรงนี้ยังได้ครับไหลต่อมาบูโน่จะกดตรงนี้แต่ว่าติดไมเคิลคีนนะฮะ เอาเอเวอร์ตันจะสวนกลับบ้างฮะชุดนี้ แต่เอเวอร์ตันก็สวนกลับเร็วไม่ได้นะฮะ เอาลันครับ มีหน้าครับเข้ามาที่ทางด้านของคาร์เวสเลวิน ซิกุซันวางด้านขวาครับตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะฮะ แต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าแม่เป่าช้านะผู้ตัดสินฮะแม่ นึกว่าไม่ล้ำนะฮะ แต่ดูจากภาพช้านี่โอ้โหชัดเจนตรงนี้ครับล้ำแน่นอนนะฮะ หมุนแขนครับเข้ากลางที่ถั่วงอกครับมงชงขึ้นมาที่ป็อกบา ตอนนี้ครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะฮะก็เป็นด้านของแมนยูครับนำอยู่1-0 มาซิยาวได้บอลครับด้านข้าง วนก่อนหนึ่งรอบครับคือมาที่หลับเต็มตื่นฮะ บูโน่ เฟอร์นันด์ส คือมาที่วานบิซาก้า วานบิซาก้ามาเองฮะ แทงมาที่คาวานี่ คาวานี่พาบอลไปที่ว่างครับย้อนมาที่วานบิซาก้า วานบิซาก้าข้างในมันแน่นแล้วต้อง ตั้งใหม่ครับไม่ตั้งครับโอ้โหยัดเข้ามาเอาคาวานี่ลูกนี้ ขวาเน้นๆเรียบร้อยครับ2-0เอดิสันคาวานี่นะฮะ วันนี้ซัดไป2ลูกแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ นี่ครับภาพช้าฮะ เหมือนจะยิงไปเสาไกลแต่ว่าโอ้โหมากดเสาแรกครับคาวานี่ยังเถื่อนนะลูกนี้ เรียบร้อยครับ 2-0
Goal for Manchester United,
เอาครับตอนนี้ครับเอเวอร์ตันลำบากแล้วครับตอนนี้
number 7,
ตามหลัง 2 ลูกครับครึ่งแรก
Edinson Cavani.
รูปเกมตอนนี้เอเวอร์ตันยังไม่ดีขึ้นเลยนะฮะ ริชาร์ลิสัน คืนมาที่ทางด้านของก็อดเฟย์ ซิกุสัน เอาครับคาวเวอร์สลิวินฮะ คาวเวอร์สลิวินด้านขวาสุดครับมีจินโรเกสแต่แทงมาที่ทางด้านของดูคูเล่แม่วามิสก้าครับเอานี้เข้าทางปืนของคาวเวอร์สลิวินเรียบร้อยครับ เอเวอร์ตันไล่มาเป็น1-2นะฮะจังหวะนี้ เอาคือเอาสุดคือสุดนะฮะเอเวอร์ตัน ลูกนี้เคลียร์ไม่ขาดเองนะเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะครับ จังหวะจะยิงของดูคูเล่แต่ว่า โอ้โหบิซาก้าลูกนี้สกัดได้ดีแต่ว่าจังหวะเคลียร์บอลนะแม่ เข้าทางปืนของคาวเวอร์สเลวินนะฮะ ตรงนี้ครับมนแคนก็มาโอ้โหช่วยบล็อกไม่ทันนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับ1-2ฮะตอนนี้เกมกลับมามันแล้วตอนนี้ครับ เอเวอร์ตันก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาทันทีนะฮะ ส่วนแมนยูก็ยังนำอยู่1ลูกนะฮะแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ ป็อกบา บูโน่เฟอร์นันส์ เฟสเล่นกับบูโน่เฟอร์นันส์ฮะ บูโน่มันซ้ายทางด้านของแรดฟอร์ด ตบขึ้นมาที่ชอ ครับให้มาที่ป็อกบาครับ ครึ่งแรกกรรมการทด2 นาทีนะเพื่อน คาวานี่ครับ คาวานี่จ่ายติดทางด้านของอลัน แล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ คู่แข่งขันระหว่างแมนยูกับเอเวอร์ตันครับตอนนี้เสมอกันอยู่เอ้ยขออภัยครับเป็นทางด้านของแมนยูนำอยู่2-1นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันต่อแล้วเพื่อนๆครับผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะทั้งสองทีมครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะฮะยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกอยู่นะครับตอนนี้ นี่โยนยาวมาไม่มีอะไรนะฮะ บอลอยู่ทางด้านของเฮงเจียนะฮะ เฮงเจียครับเล่นสั้นครับให้มาที่มนแคนชอมาทางด้านของฟาร์มป่าครับย้อนมาที่เฟร็ดมาที่ชอ ฝากกายที่บูโน่เฟอร์นันด์ฮะ เปลี่ยนแกนด้านขวาที่ด้านของมาซิยาว เขานี่ขอบอลครับมาซิยาวไม่ให้ครับให้มาทางด้านของพอป็อกบา เขานี่ครับด้านขวาแลบนะแต่ว่าล้ำหน้าฮะมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ ด้านซ้ายแรดฟอร์ดครับบูโน่ยังไงครับ บูโน่ยังไม่ออกบอลแล้วเลือกมาที่ลูกชอชิปเข้ามาที่คาวานี่ครับจังหวะนี้ จะยกโอ้โหติดด้านของดูคุเล่นะ ตอนนี้ครับคาวานี่มีลุ้นทำแฮตทริกนะเพื่อนๆ เอาวันนี้บูโน่เฟอร์นันด์แทงมาเฟร็ดซัดแน่แต่บอลไม่ตรงกรอบลูกนี้ เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม แล้วขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER แล้วก็แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์นะครับลิงก์อยู่ล่างนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ ดูเกมมันต่อฮะตอนนี้เฟสครับโดนถอดออกนะแล้วก็ส่งด้านของวันเบกลงมา จังหวะโยนยาวมาครับแต่ว่ามาซิยาวล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ นี่ครับ ไม่ต้องโวยวายครับมาซิยาวล้ำแน่นอนนะจังหวะนี้ ซิกุเซน มีหน้าครับวางยาวๆลูกนี้ติดวันบิซาก้าครับเอเวอร์ตันเก็บบอลได้ครับบอลที่ด้านของดูเคเล่ เขาสลิวินครับมาด้านซ้ายที่ริชาร์ลิสัน โดนทางด้านของไบยี่ปั๊มบอลมาฮะ มาซิยาว วันบิซาก้าครับให้มาที่พอป็อกบา บูโน่เฟอร์นันด์ เขานี่ครับด้านซ้ายมีแรดฟอร์ดฮะ ตอนนี้ครับผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วนะครับ แมนยูยังนำอยู่2-1นะฮะนี้ บูโน่เฟอร์นันด์ ต้องดูว่าวันนี้เขานี่จะแฮตทริกหรือเปล่านะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ แทงมาที่ดอนนี่วานเดอเบกเรียบร้อยครับ3-1นะฮะ เนี่ย กดไปที่เสาแรกนะเรียบร้อยครับ ครับสกอร์แบบนี้ครับแมนยูถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะฮะตอนนี้ เอเวอร์ตันครับถ้าจะกลับสู่เกมนี้ลูกที่2ต้องมาก่อนนะฮะแต่ว่าค่อนข้างยากว่าตอนนี้เอเวอร์ตันยังต่อเกมไม่ติดนะฮะ ซิกุซันฮะ มาที่ดูคูเล่ครับ ดูคูเล่คืนมาที่มีน่าฮะ มีน่าให้มาที่ไมเคิลคีน ไมเคิลคีนมาเองครับ ริชาร์ลิสันไมเคิลคีนเอาตรงนี้ครับคาร์เวอร์สเลวิน ลูกนี้ดูคูเล่แต่ว่าเฮงเจียยังเซฟไม่ได้ตรงนี้ครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะฮะ แต่เกียครับประสบการณ์เยอะฮะตรงนี้ยังเซฟไม่ได้ครับ ซิกุซันเปิดเข้ามาเอาวันพิสก้ามงโอ้โหมงแบบสุดเสียวตรงนี้แม่ มนแคนถึงบอลก่อนฮะ ให้มาที่ชอ ย้อนมาที่มนแคนครับจ่ายขวางมาที่ป็อกบา ฝนนั้นครับมาที่ดอนนี่วันเดอร์เบก วันเดอร์เบกวางมาที่แรดฟอร์ดลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะฮะแรดฟอร์ดจังหวะนี้ทันไหม ไม่โอ้ทันนะจังหวะโอ้โหทันเฉยครับแรดฟอร์ด ตบเข้ากลางมาบูโน่เฟอร์นันด์เขานี่ร้อยทิกอยู่แต่ว่าเลือกจะยิงเองนะโอ้ บอลจนเสานะ
Substitution Everton
เอาครับมี การเปลี่ยนตัวซิกุซันครับโดนถอดออกนะส่งด้านของ
coming off the pitch, number 10, Gylfi Sigurdsson.
อังเดโกเมสลงมานะฮะ
Coming onto the pitch, number 21, Andreas Gomez.
ตอนนี้ครับเวลาการแข่งขันไม่ถึง15นาทีแล้วตัวนี้ครับ แมนยูยังนำอยู่ 3-1 นะฮะ โอกาสคว้า3แต้มในบ้านนี้ถือว่าสูงเลยนะฮะสำหรับแมนยู คาร์เวอร์สเลวินครับ ช้อนลูกนี้มาทางด้านของคริสชั่นตบเข้ามาครับแต่เป็นบอลของแมนยู มนแคนครับมาที่ลูกชอชิปมาที่แมนแรดฟอร์ด วันเดอร์เบคครับ ป็อกบาบูโน่ฟร์นันส์ ป็อกบาครับ บูโน่ฟร์นันส์นะ วันเดอร์เบคไขว้มาที่บูโน่ฟร์นันส์เขาว่านี่ บูโน่เอ้ยขออภัยวันเดอร์เบคนะ เอาด้านซ้ายครับแรดฟอร์ดคอร์สไหม ยังไม่เปิดไหลเข้ากลางมาแต่ว่ามันย้อนหลังเพื่อนนะเป็นบอลของเอเวอร์ตันนะครับ โคแมนครับ มาที่ดูคูเล่ ดูคูเล่ครับให้มาที่ฮาเมสลูเกสโอ้วางอย่างนี้มาสวยงามฮะ ริชาร์ดิสัน จะเปิดยังติดบอลเข้าทางอลันฮะ ริชาร์ลิสันครับ อารันครับเข้ากลางมาโกเมสมาที่ดูคูเล่ ดูคูเล่ยังไงฮะ โคมัน มาขวาสุดฮาเมสอย่าจริงโอ้โหนี่เปิดไซก้อยว่าติดทางด้านของอิลิกไบซาวนะฮะ
Substitution for Everton coming off the pitch,
เอาครับ
number 23,
โคมันครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของเบอร์นาร์ดลงมานะ
Seamus Coleman, to be replaced by number 20,
ฮะ ช่วงท้ายเกมไม่รู้ลงมาช้าไปหรือเปล่านะฮะ
Bernard.
ฮาเมสเปิดเข้ามาครับน่าจะเป็นลูกเตะมุมของ เอเวอร์ตันนะจังหวะนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมวันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะมีบอลดีๆให้ดูทุกสัปดาห์ครับผม ครึ่งหลังกรรมการทด4นาทีนะแม่ทดเยอะเหลือเกินครับ ใบซาวครับมาที่มนแคน วันเดอร์เบก มาด้านของชอให้มาที่แรดฟอร์ดล้ำหน้าตรงนี้แม่ ล้ำหน้าบ่อยเหลือเกินนะฮะ มีหน้าครับเปิดเข้ามาเอเวอร์ตันดักได้ฮะ คาวเวอร์สเลวิน กรรมการทดครบ4นาทีนะตูจะได้สักลูกไหมเอาครับไล่มาเป็น2-3ครับ ช่วงท้ายเกมครับ โอ้วันทูจังหวะนี้ถือว่าสวยงามนะ โอ้เจครับกดด้วยขวาด้วยครับจังหวะนี้ ไม่น่าจะทันแล้วก็พูดสิครับยังไง ครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันทันทีนะฮะ
Everton goal, number 19, James Rodriguez.
การจะลองการแข่งขันระหว่างแมนยูเอเวอร์ตันครับจบเลยครับก็เป็นทางด้านของแมนยูเขาชนะไปด้วยสกอร์3-2นะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไง เพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า